เรื่องลึกลับวันนี้ขอนำเสนอ สามเหลี่ยมอาถรรพ์สามเหลี่ยมเมอร์มิวดา ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามเรื่องราวใหม่ๆได้ที่เรื่องลึกลับ Channel หลายคนคงเคยได้ยินเรื่องราวของสามเหลี่ยมเมอร์มิวดากันมาไม่มากก็น้อย หรือบางคนอาจจะรู้จักในชื่อของสามเหลี่ยมปีศาจซึ่งเป็นพื้นที่สามเหลี่ยมที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกของมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ ซึ่งมีการอ้างว่ามีเรือบินและเรือดำน้ำจำนวนหนึ่งได้หายสาบสูญไปโดยไม่ทราบสาเหตุณบริเวณสามเหลี่ยมดังกล่าว ว่ากันว่าเรื่องราวและปรากฏการณ์ต่างๆเหนือธรรมชาติที่เกิดขึ้นณบริเวณสามเหลี่ยมเมอร์มิวด้านั้นเป็นฝีมือของมนุษย์ต่างดาว แต่ทว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น วันนี้เรื่องลึกลับจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟัง หากพูดถึงสถานที่ที่มีความอาถรรพ์หรือเป็นปริศนาบนโลกใบนี้ ย่อมมีชื่อของสามเหลี่ยมเมอร์มิวด้าปรากฏขึ้นเป็นอันดับแรกๆอย่างไม่ต้องสงสัย ชื่อของสามเหลี่ยมเมอร์มิวด้านั้นทำให้เราจินตนาการถึงความลับ ซับซ้อนที่มีแต่ปมปริศนาอยู่เต็มไปหมด แต่ด้วยความที่มีปริศนาที่ยังหาคำตอบไม่ได้นี้เอง จึงทำให้สถานที่ที่เรียกว่าสามเหลี่ยมเมอร์มิวด้าแห่งนี้ ถูกโยงไปกับตำนานต่างๆนานาทำให้ความน่ากลัวที่มีอยู่ยิ่งทวีความน่ากลัวเข้าไปใหญ่ แต่สำหรับนักค้นคว้าความจริงทั้งหลาย กลับมองว่านั่นเป็นโอกาสที่จะพิสูจน์ความจริงให้กระจ่าง และหากทำได้เช่นนั้นจริง ก็ถือว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงของชีวิตเลยก็ว่าได้ แต่ก่อนที่จะหาข้อสรุปเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ เราจะมาทำความรู้จักกับสามเหลี่ยมอาถรรพ์แห่งนี้เสียก่อน สามเหลี่ยมเมอร์มิวด้า หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ สามเหลี่ยมปีศาจ มีพื้นที่ดังกล่าวอยู่ระหว่างจุด3จุดที่โยงเข้าหากัน เชื่อมต่อกันเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า จุดแรกอยู่ที่เปอร์โตริโก จุดที่2อยู่ที่ปลายสุดของมลรัฐฟลอริดา และจุดสุดท้ายอยู่ที่เกาะเบอร์มิวดา พื้นที่ดังกล่าวในบริเวณมหาสมุทรแอตแลนติก โดยมีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ 1.2 ล้านตารางกิโลเมตร ซึ่งนั่นก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่กว้างไม่ใช่น้อยเลยทีเดียว ความอาถรรพ์ของสถานที่ดังกล่าวมีการเล่าขานกันมาอย่างยาวนาน โดยจุดเริ่มต้นนั้นคงเป็นเพียงเรื่องเล่าปรัมปราของคนในบริเวณดังกล่าวเท่านั้น แต่หลังจากสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง ประเทศต่างๆนั้นพบว่าเครื่องบินและเรือรบของตนต้องจมหายไปในพื้นที่สามเหลี่ยมอาถรรพ์แห่งนี้เป็นจำนวนมาก บางประเทศนั้นมากกว่าจำนวนที่ถูกศัตรูทำลายเสียอีก แม้ว่าจะมีความพยายามที่จะตามหาเรือรบดังกล่าว แต่ก็พบเพียงความว่างเปล่า ไม่เหลือแม้แต่พยานหรือหลักฐานอื่นๆใดเอาไว้ให้สืบค้นได้เลย ดังนั้นจึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คนทั้งโลกหันมาให้ความสนใจกับสถานที่แห่งนี้ เท่าที่สืบค้นมาจากผู้มีประสบการณ์เฉียดอาถรรพ์ของพื้นที่สามเหลี่ยมแห่งนี้ ส่วนมากจะเล่าถึงเหตุการณ์ในขณะที่กำลังเผชิญกับเหตุการณ์ลี้ลับคล้ายๆกันก็คือ จะเริ่มจากการมีหมอกสีขาวปกคลุมทั่วทั้งบริเวณนั้น ทำให้มองเห็นทิศทางได้ไม่ชัดเจน ส่วนเข็มทิศก็จะหมุนเวียนหรือไม่ก็ขยับไปทางทิศทางที่ผิดๆ จากนั้นพื้นน้ำก็จะหมุนในลักษณะของน้ำวน ลักษณะเป็นเหมือนสะดือทะเล จากนั้นก็จะเกิดแรงดูดมหาศาล ทั้งเรือหรือเครื่องบินที่อยู่ในบริเวณนั้น ก็จะถูกดูดจมหายเข้าไปใต้มหาสมุทรนั่นเอง ด้วยลักษณะการเกิดเหตุที่ผิดธรรมชาตินี้เอง ทำให้ผู้คนในแถบนั้น และคนที่ได้รับรู้เรื่องราวความน่ากลัวของท้องน้ำแถบนี้ ต่างวิพากษ์วิจารณ์ และให้ความเห็นถึงสาเหตุการเกิดปรากฏการณ์แปลกๆดังกล่าวมากมาย ซึ่งส่วนมากก็จะพูดถึงเรื่องของสิ่งเร้นลับที่อยู่เหนือธรรมชาติ เช่น เชื่อว่าเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของเทพโพไซดอน เทพเจ้าที่ปกครองท้องทะเล เป็นเขตที่มนุษย์ห้ามเข้าไปลุกล้ำเป็นอันขาด หรือไม่ก็เป็นเรื่องของสัตว์ประหลาดใต้น้ำในท้องทะเลลึก ที่จะคอยจับเหยื่อที่ผ่านเข้ามาในพื้นที่ดังกล่าว แม้กระทั่งเรื่องของวิญญาณในท้องทะเล ที่รวมตัวอยู่ในพื้นที่ดังกล่าว ที่ต้องการวิญญาณของผู้ที่สัญจรไปมาเป็นพวกพ้องมาเป็นตัวตายตัวแทน ทั้งหมดนั้นต่างเป็นความเชื่อของคนแต่ละกลุ่มที่ยกมาอ้างถึงการเกิดเหตุการณ์ลี้ลับเท่านั้น ซึ่งถือว่ายังมีเรื่องราวอีกมากมายที่กล่าวขาน แต่มาในยุคหลังๆนี้จะเห็นได้ว่ามีความเชื่อที่แรงมากที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องของ UFO ความเชื่อนั้นเริ่มมาจากการปรากฏตัวของ UFO ในพื้นที่ต่างๆทั่วโลก ซึ่งในยุคหลังมานี้มีข่าวการพบ UFO บ่อยครั้งมาก และบริเวณที่มีการพบ UFO มากที่สุดก็คือ ในพื้นที่สามเหลี่ยมเมอร์มิวดานั่นเอง ทำให้คิดได้ว่า สามเหลี่ยมอาถรรพ์แห่งนี้น่าจะมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับ UFO เป็นแน่ ทำให้เกิดทฤษฎีความน่าจะเป็นที่พยายามโยงทั้งสองเรื่องให้กลายเป็นเรื่องเดียวกันขึ้นมามากมาย บางคนก็คิดว่าพื้นที่ใต้สามเหลี่ยมเมอร์มิวดานั้นเป็นฐานทัพลับที่มนุษย์ต่างดาวใช้เป็นฐานที่มั่นบนโลกของเรา โดยมีการอ้างว่าเห็น UFO บินขึ้นมาจากพื้นน้ำทะเลในบริเวณดังกล่าวอยู่บ่อยครั้ง หรือความเชื่อที่ว่าสามเหลี่ยมเมอร์มิวด้านั้นเป็นทางเข้าออกระหว่างมิติของ UFO โดยมีการสันนิษฐานว่าการปรากฏตัวบ่อยครั้งของ UFO ในพื้นที่นี้เป็นเพราะออกมาจากมิติอื่น หรือไม่ก็เข้าไปสู่มิติอื่น ความเชื่อเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดา เนื่องจากมีนักวิทยาศาสตร์จำนวนมากต่างหาทฤษฎีความเป็นไปได้หลายต่อหลายทฤษฎีมาสนับสนุนความเชื่อนี้ ทำให้ผู้คนจำนวนมากนั้นเชื่อในเรื่องดังกล่าว ในช่วงเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมานี้ หลังจากที่เริ่มรู้จักกับสามเหลี่ยมอาถรรพ์แห่งนี้ และมีการระแวดระวังทุกครั้งที่เดินผ่านพื้นที่นี้ ทั้งทางอากาศและทางทะเล แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ความอาถรรพ์ของพื้นที่ดังกล่าวลดน้อยลงเลย ยังคงมีเรือและเครื่องบินหายสาบสูญอยู่เรื่อยมา จึงเกิดความพยายามที่จะหาคำตอบปริศนานี้ให้ได้ โดยหนึ่งในนั้นก็คือ โครงการกู้สำรวจทางวิทยาศาสตร์ของสหรัฐอเมริกา ที่ชื่อว่าชาวเวิร์ส ซึ่งได้ค้นพบซากฝูงบินโบราณในพื้นที่ดังกล่าว ต่อมาจึงตัดสินใจขออนุมัติจากศาลสหรัฐอเมริกา เพื่อค้นคว้าเกี่ยวกับพื้นที่ดังกล่าวอย่างจริงจัง ซึ่งทางศาลดังกล่าวก็ให้การสนับสนุน หลังจากนั้นก็มีการเก็บกู้ซากทั้งซากเรือซากเครื่องบินขึ้นมามากมาย นั่นแสดงให้เห็นว่าเรากำลังจะเข้าใกล้ความจริงทุกขณะ แต่ก็ต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งในการทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้ แม้ว่าพื้นที่ดังกล่าวจะเป็นเหมือนปีศาจร้าย แต่ทว่าก็มีทั้งนักบินนักเดินเรือนักเดินสมุทรจำนวนหนึ่ง ที่รอดออกมาจากเหตุการณ์เลวร้ายดังกล่าวในพื้นที่สามเหลี่ยมอาถรรพ์แห่งนี้ จากการให้สัมภาษณ์ทุกคนจะพบว่าทั้งหมดนั้นต่างให้การตรงกันว่าก่อนจะเกิดเหตุการณ์ที่ว่าเข็มทิศใช้การไม่ได้ หรือว่ามีอาการสั่นสะเทือนที่ผิดไปจากปกติ รวมทั้งยังมีหมอกลงหนาเกินปกติ ซึ่งบางคนนั้นโชคดีที่สามารถบังคับยานพาหนะของตนให้ออกมาจากพื้นที่ดังกล่าวได้ทันเวลา แต่ก็มีจำนวนไม่น้อยที่ต้องจบชีวิตลงอย่างน่าเสียดาย ในยุคหลังๆมานี้ จะเห็นได้ว่ากระแสความเชื่อเรื่องฐานทัพลับของ UFO ในบริเวณสามเหลี่ยมเมอร์มิวด้านั้น จะแรงกว่าความเชื่ออื่นๆ อย่างเห็นได้ชัด จนทำให้นักวิทยาศาสตร์จำนวนมากออกมาแสดงความคิดเห็นกัน ซึ่งส่วนมากก็ชี้ว่าหากมองตามหลักวิทยาศาสตร์แล้ว การเกิดอุบัติเหตุในพื้นที่สามเหลี่ยมเมอร์มิวดาก็ไม่ต่างอะไรกับโค้งอันตรายที่บ้านเรามี ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ได้พยายามหาข้อมูลและข้อโต้แย้งมาแย้งเพื่อให้เห็นว่าสามเหลี่ยมเมอร์มิวด้านั้นเป็นเพียงพื้นที่ที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง เพราะภูมิประเทศและภูมิอากาศที่เอื้ออำนวยเท่านั้น หาใช่ฝีมือของมนุษย์ต่างดาวหรือสัตว์ร้ายใต้ทะเลหรือไม่ แต่ว่าเมื่อไม่นานมานี้ ความอาถรรพ์ของสามเหลี่ยมเมอร์มิวด้าก็ได้ถูกนำมาตีแผ่ต่อชาวโลก โดยนักวิทยาศาสตร์สองท่านก็คือ ศาสตราจารย์โจเซฟโมนาแกน และเดวิดเมย์ ทั้งสองคนนั้นเป็นนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยโมนาชกรุงเมลเบิร์น ประเทศออสเตรเลีย โดยพวกเขาระบุถึงคำตอบของปริศนาแห่งสามเหลี่ยมเมอร์มิวด้าไว้ว่า ทั้งหมดนั้นล้วนเกิดมาจากก๊าซที่มีชื่อว่ามีเทน ซึ่งก๊าซดังกล่าวเป็นสารประกอบอินทรีย์ชนิดหนึ่ง มีลักษณะเป็นก๊าซไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ไวไฟ มีสูตรทางเคมีก็คือ CH4 แหล่งที่มาของก๊าซชนิดนี้จะพบในสารอินทรีย์ที่ผุพังเน่าเปื่อยในบ่อถ่านหินในก๊าซธรรมชาติ ใช้ประโยชน์เป็นแก๊สเชื้อเพลิง และในอุตสาหกรรมสังเคราะห์โปรตีนเป็นต้น มีการค้นพบว่าในบริเวณสามเหลี่ยมเมอร์มิวดา มีปริมาณก๊าซมีเทนอยู่มหาศาล จนทำให้หลายครั้งเกิดการปะทุขึ้นเหนือท้องทะเล ทำให้มีลักษณะเหมือนหมอกควัน นอกจากนั้นเมื่อก๊าซมีเทนมีการขยับตัวเป็นวงกว้าง จะทำให้เกิดการดูดกลืนวัสดุต่างๆที่เข้ามาในบริเวณดังกล่าว ซึ่งนั่นไม่ได้เป็นเพียงทฤษฎีเท่านั้น มีการทดลองให้เห็นและปรากฏได้ว่าผลลัพธ์ออกมาตามคาด ก๊าซมีเทนได้ดูดกลืนวัตถุจำลองที่ตกลงไปจริงๆ และทฤษฎีดังกล่าวจึงกลายเป็นบทสรุปของความอาถรรพ์แห่งสามเหลี่ยมเมอร์มิวด้าในยุคนี้ ซึ่งเชื่อกันว่าก๊าซมีเทนนั้นเป็นตัวดูดเครื่องบินและเรือจำนวนมากลงสู่ใต้ก้นทะเล ส่วนเรื่องของเข็มทิศที่ใช้การไม่ได้เมื่อผ่านมาพื้นที่ดังกล่าว เป็นเพราะในทะเลแถบนั้นมีหินชนิดหนึ่งที่มีคุณสมบัติเป็นแม่เหล็กอยู่จำนวนมาก เมื่อรวมตัวกันเป็นจำนวนมากพอสมควร จะมีแรงสนามแม่เหล็กปกคลุมอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวโดยทั่ว ทำให้เข็มทิศทำงานผิดปกติ หากว่ามีเรือหรือเครื่องบินผ่านเข้ามาในพื้นที่ดังกล่าว จะได้รับอิทธิพลของสนามแม่เหล็กดังกล่าว สุดท้ายก็ทำให้เข็มทิศใช้การไม่ได้ หากว่าเป็นเรือก็อาจจะวิ่งไปชนโขดหินจนทำให้เรือล่มได้ง่าย และหากว่าเป็นเครื่องบินก็จะดิ่งลงสู่ท้องทะเล เพราะคิดว่านั่นเป็นท้องฟ้า ด้วยคำอธิบายดังกล่าว จึงทำให้ความลี้ลับของสามเหลี่ยมเมอร์มิวด้านี้ถูกเปิดเผย และทำให้ความเชื่อเรื่องภูตผีปีศาจสัตว์ประหลาดรวมไปถึง UFO นั้น หมดไปอย่างช่วยไม่ได้ จบไปแล้วกับเรื่องราวของสามเหลี่ยมอาถรรพ์สามเหลี่ยมเมอร์มิวด้า หากใครมีข้อเท็จจริงอื่นๆ สามารถส่งมาได้เลยที่คอมเมนต์เรื่องลึกลับแห่งนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเราได้ที่เรื่องลึกลับ Channel สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน และขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากหนังสือถอดรหัสลับปฏิบัติการพลิกโลก